ในบทบาทของสหรัฐที่เป็นมหาอำนาจของโลก แน่นอนว่าคนที่มาเป็นประธานาธิบดี หรือรวมทั้งลักษณะของรัฐบาลที่จะได้ว่าเป็นรัฐบาลพรรคเดียว หรือรัฐบาลที่เป็นผสม ก็น่าจะส่งผลหรือมีนัยยะต่อนโยบายในเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศแล้วก็เศรษฐกิจด้วย แต่ครั้งนี้สิ่งที่เป็นจุดสังเกตและน่าสนใจก็คือ คะแนนของเศรษฐกิจอยู่ในดีกรีที่เรียกว่า extremely important คนอเมริกันชูเรื่องเศรษฐกิจมาเป็นสิ่งที่เขาให้ความสำคัญและจะเป็นจุดในการเลือกประธานาธิบดี
หุ้น sector ไหนจะ outperform ในช่วงที่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีนะคะ อันนี้เราก็เลยเลือกตัว sector ที่เรียกว่า financial หรือกลุ่มการเงิน ถ้าภายใต้ที่คุณแฮร์ริสเป็นคนชนะนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มพวกพลังงานทางเลือกนะคะ
ตลาดหุ้นหลังจากเลือกตั้งไปแล้ว มักจะเป็นบวกเกือบทุกครั้งจะบวกมากบวกน้อยว่ากันไป K Euro Series เป็นกองทุนที่จัดสรรตามความเสี่ยงนะครับ ส่วนอันที่สอง K Wealth Plus Series ใช้เงินต้น เป็นตัวตั้งในการกระจายลงทุนนะครับ หลักการจะต่างกัน ที่สำคัญที่อยากให้ เน้นกันก็คือการกระจายการลงทุน แล้วก็ลงทุนในระดับความเสี่ยงที่เหมาะสมนะครับ เพื่อที่จะผ่านพ้นในแต่ละช่วงเวลาไปได้ แล้วก็เชื่อว่าหลังจากที่มีการเลือกตั้งเสร็จสิ้นแล้ว ตลาดก็น่าจะปรับตัวขึ้นเป็นไปในทิศทางที่ดีครับ